สวัสดีทุกคน วันนี้มาดูตัวนี้ HBD MRC ทุกคนดู ช่องที่เราจะเสียบตัวนี้ตัวที่หนึ่ง ตัวนี้ตัวที่สองอันนี้ครูจะเสียบให้ดู นักเรียนทุกคนดูให้ดี ตัวนี้ครูเสียบให้ดูว่า ตรงนี้เป็นตัวช่องหนึ่งอันนี้ช่องสอง นะตัวนี้จะเป็น control หรือเป็น สัญญาณ นะทุกคน ครูเสียบให้ดูแล้ว เดี๋ยวครูจะมา ต่อสายไฟให้ดู ทุกคนดู ตอนนี้ครูใส่ตรงนี้ไปก่อน ตรงนี้ เป็นช่องเราใส่เดาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราแก้ไข ทีหลัง นะ ตัวนี้ครูเสียบ อันนี้เข้าไปแล้ว บวกลบ ครูเสียบให้ดูนะ ทุกคนดู อันนี้จะเป็น MLB MLA อันนี้ MRB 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 MRA แล้วก็ MLA MLB ทุกคนดูนะ ตรงนี้ต่อให้แล้ว การต่อพวกนี้ต้องระวังอย่าให้ สายช็อตเด็ดขาด แล้วก็ต้องมีเบรกเกอร์ ทางเข้าเสมอ เพื่อป้องกันการช็อต แล้วก็อย่าอยู่ใกล้ผงเหล็ก ผงโลหะ อย่าทำให้วงจร โดนเหล็กนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้ ถ้าเหล็กผงเหล็กเข้าไปปนไปวุ่นอยู่กับ circuit บนวงจร จะทำให้เกิดการช็อตได้ นะทุกคนดู ตอนนี้เราเสียบ ไฟเข้าไปก่อน ต่อไฟไฟที่ใช้เราจะใช้ไฟ 24 โวลต์ ประมาณ 24 โวลต์ ไฟบวกบวกนะ ทุกคนดูไฟลบเนี่ย จะเห็นว่าไฟติดแล้ว แต่ถ้าเราสลับขั้วนะ ควันขึ้นทันที ควันขึ้น ถ้าเราไม่มีเบรกเกอร์ตัด นะทุกคน แล้วก็ทุกคนดูตอนนี้เรา ครูจะเอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะ ช่องหนึ่ง ช่องหนึ่งครูจะเสียบไปที่ตัว ช่องหนึ่ง แล้วก็ช่องสองก็จะเสียบเข้าที่ช่องสองของภาครับ หรือที่เรียกว่า receive ตอนนี้ติดแล้ว ติดแบบนี้ กระพริบ ติดกระพริบอยู่ แล้วเรา ทุกคนก็เอา แบตเตอรี่ ควรตัวนี้ควรจะเป็นแบตดีๆหน่อย หรือว่าเป็นแบตชาร์จ ตัวนี้ครูใช้แบตชาร์จ ใส่เข้าไป <coughs> แบตชาร์จเสียบแล้วก็ผลักลง ตัวนี้บายสัญญาณติดกันแล้ว ก็นี่นะ เด้งเดินหน้า ไม่ได้ <laughs> โอ้ เด้งมาก แรงมาก แรงมากเลยทุกคนดู เราเอา ตัวนี้ มาต่อ เราลองผลักไปทางขวาวิธี test ขั้นแรกที่ใส่เข้าไปครูให้ดูนะครับผลักไปทางขวา ผลักไปทางขวาตัวไหนหมุนถูกตัวนั้นจะตรงผลักขวาตัวซ้ายจะหมุนเดินหน้าผลักซ้ายตัวขวาจะหมุนเดินหน้านี่ผลักซ้าย เนี่ยมีตัวถูกหนึ่งตัวหนึ่งตัวผิดตัวหนึ่ง วิธี test ครั้งแรกก็คืออย่าเดินหน้าถอยหลังให้ดูว่าซ้ายขวา ขวามีหมุน ขวามีหมุนเดินหน้าตัวหนึ่งก็คือขวาตัวนี้นี่ตัวนี้หมุนเดินหน้า ตัวนี้หมุนเดินหน้าผิด เพราะฉะนั้นตัวหมุนเดินหน้าผิดเราก็ แก้ตัวนี้ ตอนนี้ครูจะถอดตัวนี้ออก แล้วก็ย้ายสาย สายนี่ไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะ ควรจะจ้ำ ควรจะจ้ำแล้วก็ขัน มันจะเกิดความแข็งแรงมากกว่านะ อันนี้ครูขันเข้าไปตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ก็ ผลักซ้าย ซ้ายสังเกตนี่ซ้ายซ้ายหมุนเดินหน้า ซ้ายมันจะหมุนเดินหน้า เบา หยุดแล้วก็ขวา ขวาตัวนี้จะหมุนเดินหน้าตัวซ้ายหมุนเดินหน้าตรงข้ามกัน หยุด แล้วเวลาเราผลักเดินหน้ามันต้องเดินหน้าทั้งคู่ ผิดแล้วนี่เดินหน้าทั้งคู่ ผิด เดินหน้าเดินหน้าทั้งคู่กลายเป็นถอยหลังทั้งคู่อันนี้ใช้ไม่ได้ เดินหน้าทั้งคู่ เราก็ เปลี่ยน ใหม่โดยใช้สายเหมือนเดิม นะตามสูตรตอนนี้ปิดไฟไปก่อนดีที่สุด ปิดไฟไปก่อน อันนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ต้อง ย้ายมอเตอร์เลย ย้ายสายมอเตอร์มันต้องไขว้กันตัวนู้นต้องมาตัวนี้ ก็แบบนี้ ดูซิว่าใช่ไหม ซ้ายเดินซ้าย แบบนี้ ลองตัวนี้ก่อนก็ได้เปิดไฟ แล้วก็ผลักเดินหน้า ผลักเดินหน้า เดินหน้าซ้าย ซ้ายซ้ายหมุน ซ้ายตัวนี้ตัวขวาหมุนก็ใช้ได้ผลักเดินหน้า นี้ตัวนี้จะต้องกลับข้างกัน สลับเส้นสลับข้างเหมือนเมื่อสักครู่นี้ สลับไขว้กัน เดินหน้า เดินหน้าทั้งคู่อันนี้ใช้ได้แล้ว นี่นะเดินหน้า เดินหน้าซ้ายขวา ซ้ายขวา ตรงซ้ายขวา ซ้าย ตรง ผ่อน แล้วก็ซ้ายอย่างเดียว ซ้ายเปล่าๆขวาเปล่าๆ โอเค วันนี้ครูเอาตัวนี้มาให้นักเรียนดู เป็น ตัว มอเตอร์ 250 วัตต์ 24 โวลต์ 80 รอบ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น HBD MRC ขนาด 30 แอมป์ ทนกำลังได้ 30 แอมป์ แล้วก็ ใช้ไฟได้ตั้งแต่ 10 โวลต์ 12 13 ถึง 20 ถึง 30 โวลต์นะครับ ก็ เอาให้ดูเท่านี้ก่อน เดี๋ยวตัวนี้ เทสให้ดูแล้ววิธีต่อ ก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ สงสัยก็สอบถามเข้ามานะ ทุกคน สวัสดี